พอถาม พอถามเท่าไหร่โทรก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องรักสวัสดีครับ
อะไรอ่ะตา
สวัสดีค่ะ
ใส่
ตาหายแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดนอนทำไมแต่งหน้าขนาดเนี้ย
ใส่ชุด
หน้าเต็มเลย
เดี๋ยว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 
ใส่ชุดนอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ชุดนอนหางตากระดกไปในนี่เลยใบพัดเลย
เดี๋ยว
สวย
ใส่ชุดนอนทำไมแต่งหน้า
ปากหายเขียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ปากแดง
เฮ้ย มาถึงก็ปีเข้าไปหา เดี๋ยวก็มีกรณีอีกกันแล้วอะ
เออเดี๋ยวผัวมาหึงไม่ได้นะ ช่วงนี้ช่วงนี้มีประเด็นอยู่นะ
เดี๋ยว
เข้า
รู้เปล่าแม่
ตาเขียวอีกเหรอ
เข้าใครใครไม่ได้เลย
เขามีงานอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเขามีงานอะไรกันเนี่ยมาก็เจอกินเราเอายาที่
มีงานอะไรกันฮะ
ฝากเท่าไหร่
คุยกับแก้วมาเนี่ยรถอะ
สอง
นาน
สองเก้า
อืม
ค้างหรือเปล่าเนี่ย
คูณสี่
พันหนึ่งหกสิบ
ไม่ค้าง ค้างทำไมอ่ะ
พี่นนท์จะเปิดสนามมวยให้อะ
ไม่รู้อะ แล้วแต่ไลน์แมนจ้า
กับใครอ่ะ ก็มาดิครับ
สองคนนี้เนี่ย
ใช่ไหมล่ะมาจากใครมา
ไม่เชื่อถามพี่
เหลือ